สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Eren channel TV นะครับผมนะครับวันนี้ผมก็จะ มาสอน วิธีการ โหลด
หนูได้
โปรแกรม
จริง
อะไรนะ ลืม โปรแกรมอัดหน้าจอนะครับนี่ครับ
หนูได้ขายจริงๆนะเนี่ย
แล้ว ผมจะมาสอนโหลดนะครับ แล้วก็เพลงมาพร้อมเลยนะครับ รายการเฝ้าฟ้าทะยานไปส่งเพลงฟอนใช่นะครับอย่าไปสนกับเพลงเลยนะครับ นี่นะครับ ขั้นแรกนะครับคงรู้ดีครับเข้าไปที่ Play Store นะครับแล้วก็ ติดตั้งอันนี้ด้วยนะครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ ตั้งเสร็จนะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับ พิมพ์แบบนี้ครับ เยียบ แล้วก็มาติดตั้งอันนี้นะครับ เราพอเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นของแท็บเล็ตก็ พิมพ์ว่า SVR นะครับก็จะได้นะครับ แต่ว่าเป็นของ Android โทรศัพท์นะครับ มันจะได้เฉพาะไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ พอเข้าไปนะครับดูนะครับ นี่ครับก็จะโหลดแบบนี้ครับ นี่ครับ นะครับแล้วก็ นี่พิมพ์ชื่อนะครับ นะครับ แล้วก็ต้อง อีเมลที่ เราสมัครไว้ ที่ YouTube นะครับ แล้วก็ จะเห็น ไอ้ตรงเครื่อง พิมพ์อะไรเนี่ยครับ ไม่ใช่ครับไอ้เครื่องถ่ายวิดีโอตรงเนี้ยครับจะเป็นการ มันจะโผล่ รูปร่างของไอ้ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ M แล้วก็วงกลมนะครับ จะอยู่ทางขวามือ ของ ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ตอนเข้ามานะพี่ลงชื่อก่อนนะครับ แล้วก็ต้องใส่รหัสที่ต้องจำได้ด้วยครับ แล้วก็ผมจะมาสอนวิธี การ สมัคร YouTube นะครับ จากโทรศัพท์นะครับ ขั้นแรกนะครับเข้ามานะครับ เข้ามาเดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากระบบก่อนนะครับ แล้วก็ลงชื่อนะครับ ลงชื่อแล้วก็ เพิ่ม account ใหม่นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ไปที่ใหม่นะครับ หรือถ้ามีที่อยู่ก็ อันนี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลไปได้นะครับ ผมขอพิมพ์มั่วๆก่อน นะครับ
อย่างก็เขียนเป็นภาษาได้
นะแล้วก็ พิมพ์มั่วๆนะผมแต่อย่าเอาไปทำตามนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปที่แนะนำนะครับ ก็มีให้อยู่นะครับ แล้วก็ลองใหม่นะครับ แล้วก็ไม่สั้นเกินไปครับอักขระ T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  แค่4ตัวนะครับ T T T C ก็ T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  4 4 4 4นะครับแล้วก็ เราอะไรนะครับ เราก็บายบายแล้วกัน หนูชื่ออะไรนะครับ กดเข้า Gmail นะครับ นะครับ แล้วก็ มาได้ แล้วเลือกเพศนะครับ เลือกเพศนะครับ แล้วก็พิมพ์มันลงไปนะครับ U N P U C นะครับ <coughs> อ่ะ
อะไร
M Y P U นะครับเอ้ยช่างมันเถอะนะครับ ถ้าพิมพ์ถูกก็สมัครไปนะครับ แล้วก็นะครับบ๊ายบาย